ต้มไก่บ้านใบมะขามอ่อน สวัสดีครับ พบกับผมเซียงแฮ็คอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็มีเมนูแซ่บๆ มาแนะนำเพื่อนๆ พี่ๆ อีกแล้วครับ เมนูนี้ก็ได้ซดน้ำร้อนๆ โล่งคอเลยครับผม บอกได้เลยครับ เมนูนี้เป็นกับข้าวก็ดี กับแกล้มนี่ก็เยี่ยมเลยนะครับ ไก่บ้านเนื้อแน่นๆ ครับ กับใบมะขามอ่อนเปรี้ยวๆ รับรองว่าเข้ากันดีครับ ว่าแล้วก็ไปจดสูตรกันเลยครับผม นี่ครับ เครื่องสมุนไพรนี่แน่นๆ กันเลยครับ อันดับแรกก็จะไปทุบตะไคร้ก่อนนะครับผม แล้วก็ซอยเป็นท่อนๆ ครับ แล้วก็จะไปซอยหัวข่ากันนะครับ นำหอมแดงไปทุบครับ แล้วก็กระเทียมครับ ทุบเหมือนกันเลยนะครับผม เราก็จะมีหัวข่าครับ หัวข่าซอยเป็นแว่นๆ เลยนะครับ แล้วก็ใบมะกรูดครับ ฉีกเอาแต่ใบครับ เอาก้านออกนะครับผม แล้วก็มาซอยต้นหอมผักชีครับ แล้วก็มีผักชีฝรั่งด้วยนะครับ เราก็จะไปใบกะเพราครับ ทีเด็ดเลยครับ หอมๆ ครับ ครับ มะเขือเทศครับ ก็หั่นเตรียมพร้อมนะครับ เสร็จแล้วก็พักไว้ก่อนนะครับ เตรียมพร้อม เราก็จะไปต้มน้ำกันต่อเลยนะครับ ใส่ตะไคร้ใบมะกรูดหอมแดงที่เราเตรียมไว้ครับ ลงไปครับ โรยเกลือนิดหน่อยครับ พอน้ำเดือดเราก็ใส่เนื้อไก่ลงไปเลยนะครับผม มาเพิ่มความเปรี้ยวกับมะขามเปียกครับ ใครจะใส่ไม่ใส่ก็ได้นะครับผม พอน้ำเดือดสักพักก็ใส่มะเขือเทศลงไปเลยครับ ตามด้วยใบมะขามอ่อนนะครับ ใส่ลงไปเลยครับ ก็ใส่ลงไปพอประมาณนะครับ ก็จะมีความเปรี้ยวของใบมะขาม แล้วก็ความเปรี้ยวของมะเขือเทศ แล้วก็มะขามเปียกด้วยนะครับ ใส่ผงนัวลงไปครับ ตามด้วยรสดีเลยครับ ใส่ลงไปเลย แล้วก็ครับ เหยาะน้ำปลาลงไปนิดหน่อยนะครับ แล้วก็ใส่ใบกะเพราครับ กับต้นหอมผักชีนะครับ ตอนนี้ผมไม่ได้ถ่ายครับ ตอนนี้เนื้อไก่ก็สุกแล้วครับผม ก็ตักใส่ถ้วยพร้อมเสิร์ฟได้เลยครับผม กลิ่นนี่หอมมากเลยครับ จัดเสิร์ฟได้เลยครับ เสร็จแล้วครับกับเมนูต้มไก่บ้านใบมะขามอ่อนครับ รับรองว่าเมนูนี้ก็แซ่บอีกแล้วครับ ซดน้ำร้อนๆ ในกลิ่นหอมของใบกะเพราครับ ก็ได้ความเปรี้ยวของใบมะขามอ่อน นี่รับรองว่าแซ่บอีหลีครับ เมนูนี้ก็แซ่บมากครับผม